สดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนา
อันนี้หยุดครึ่งวันมาหว่านแห
ครึ่งวันและทั้งวันตัวรู้มานี่ตัวรู้
ครึ่งวันทั้งวันไงพวกแม่หยุดครึ่งวันเนาะเอ็นเนาะ
โอ้ยเขาทำงานอยู่เด้ออย่ามาเด้อ
เขาตัดต้นมันเช็ดล็อกหนึ่งเหรอ
วันนี้เราไม่ชวนไม่ได้นะมุดน้ำหนี้กันนะเออจะได้ก็ออกมาสองคนผัวเมียหอดกับพวกเอิญเนาะ
เอาก็ว่านายไปส่งไอ้ปาล์ม แล้วนายไปส่งตอนไหน
เล่นกันนี่มา
มันเปลี่ยนใจมันนะไปเย็นๆนะไปเกลือปุ๋ยไปหว่าน
โอ
ถ้ารู้งี้ไปหว่านนะปุ๋ยนะร้อนๆปานนั้นนะไม่มา
้ ก็งั้นก็มาหว่านแหเองก็ไม่นั่งก็พเนมาหว่านแหด้วยนั่นก็ว่านายไปส่งไอ้ปาล์มพเนว่าอันนั้นไม่ไปส่งไอ้ปาล์มว่ะ
คนหล่อยิ้มไหมเด้อยิ้ม
พี่อุตส่าห์ถามเอาไอเบสไปใส่ป่ะ
ไปส่งไอ้ปาล์มว่ะ
อันนี้มาหวานแฮนะคะ
นายไปหว่านปุ๋ยไหน
โวยวายแล้วล่ะสิ กินยัง
มันปุ๋ยปลาจุคานี่
ได้ยังกิน
ปุ๋ยไอ้นั่นน่ะ
ได้ยังกิน
โอ้ แต่ว่าแต่ของไม่ไปเงากันไปโทรมาตั้งนาน
เสาหอบสองเทื่อมาเนาะ
แล้วก็เอะใจตีว่าสองสามีภรรยาเขาไปใส่กัน
อู้อู้
อู้คือมันไม่ตอนป้ามาน้องเบสมันข่าวไปแต่ว่าป้านั้นว่ามันไปส่งไอ้ปาล์มก็เห็นมันบอกว่าจะไปส่งไอ้ปาล์ม
ล่าสุด นายได้ปลาแล้ว
มันว่ามันจะ
นู่น
ได้ปลายัง
ไปตอนไหนไงแม่ไปจับใส่แล้ว
ในโอ่งนู่นในถังกันปลาแล้วก็ในโอ่งด้วยอร่อยปลากระมังมาเทอยู่
เดี๋ยว
ไก่
รอมา
หมา
เดี๋ยวเราจะพาดูปลานะครับปลา
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาไม้ก็ดูเอาก่อน เอาทั้งตามาก็ได้ละทั้งตา
ปลา
หนุ่มถ่ายรูปกันไอ้หนุ่มถ่ายรูปกัน
แต่
นี่
อ้าวสวัสดีน้ำน้อยเดียว
เอา
ฮะ
ขวม
ปลา
เอาแม่พ่อกลับบ้านเลยบ่
ทำไมอ่ะ
พ่อมึงอยู่ใส่
ทำไมอ่ะพี่เต้ยในนั้นมีปลานี่ แต่ว่า ว้ายกระโดด รู้จับเร็วรู้จับ เร็ว รู้จับเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่าตีมัน จับไอ้นายจับ นี่ข้างล่าง
ลงไปทางล่างเลยนะไม่จับเอา
อูบักหมาบ่ใส่เสื้ออีกแล้วหันกล้องนี้ก่อนบัดเนี่ยอ่ะบ่ทายเห็นเสื้อ เอ้ยปลากระโดด เอ้ย <laughs> ไปแล้วน้องมันไม่ใส่เสื้อนะคะถ่ายเต็มไม่ได้แล้วโดนแบนนะคะ
ไหนปลานิ้นน่ะ
อีกล่ะ พี่เต้ย
บัวเอาไปพูดเอาไปพูดเอาไปพูดเท่า
ปลากระโดดได้ปลากระโดดได้ นี่ปลานินจับได้อยู่บ่ตายบ่ตาย เดี๋ยวพี่เต้ยอันนี้นึกว่าไม่ใช่ล่ะ
จะไปละจะไป
เฮ้ยปักมือนะ
เบิ่งว่าจะไป
ปักมา ปักมือนะ
ปลาในถังนะ
โอ้มันจับได้เฉยเลย ไปแล้ว
แม่ต้องลูกขมิ้น
งาน ยังบ่ได้กลับแท้ปะเนี่ย นี่ปลาบู จะจับไปทำไม พี่เที่ยวไปทำไม
เอาไปกิน
ไม่ใส่เสื้อเด้อ
ฮะ
มันจิติดเต้น
พลาดบ้าก็เลยตัว
เอามาจับปลาดุกให้เอามาจับปลาดุกให้มา
อันนี้แยกทำไมนี่
แล้วจะแบ่งให้
แบ่งให้
ร้านไปกินสุก
แม่ที่จับปลาดุกให้อันหน่อยนึง
ระวังตัวไม่ได้หักเยียงตัวไม่ได้หักเยียงเดี๋ยวป่า
ป้าจะจับออกตั้งหากนี่ล่ะ
บักเที่ยวบักตู้
หุ่นไปแล้ว
นี่แหละ
ไม่จ้า
เท่
ปลาแล้ว
เท่กับคู่
ของขายตัวยังไงกับพ่อละ
พ่อใหญ่ได้แล้วตัวใหญ่ให้พ่อใหญ่ไปแล้ว
ของหายแล้ว เอาไปแล้ว ตัวใหญ่บักใหญ่กับปลานิ่นกับ
มาด้านนั้นได้
ปลาดุกสองสาม
ตัวใหญ่นะ
พ่อไม่ต้องไม่ลงดอก
ไม่เอาลงหรอกแต่เสียบซื้ออ๋อ
อันน้อยนั่นตัวใหญ่นึงอันน้อยนั่นตัวใหญ่นึงเจ้าจะให้ไปเอาไปเช่เป็นตัวใหญ่นั่นตัวใหญ่นั่นนี่นี่นี่ลงในกระตากับตัวนี้ทั่วกันแล้วใช่ละ
ตัวน้อย
อันนี้กระคู่ต่อไปนี่สิ
ใส่หนูลง
จะมองอะไรไกลแท้มันอยู่นี่
อันนี้พูดอะไรเฮ็ดยังไงนี่
เขาย่างปลาไข่ปลาคอใหญ่ต้นลูกหลามึงเพิ่มจับมันที่ละมึงพริกที่ละพริกขังใส่
พริกไม่เหี่ยงอย่าไป
พี่
พี่กว่า
เหนือน้อย
เออตัวนั้นที่ข่อยว่ามันออกไปนึกว่าเออนั่นล่ะให้อันประเทศเอาตัวนั้นเอาใส่ไป
อันนี้ก็คู่ไผ่นี่
คุตัวนี้
คู่ตะนีให้ตะนี
บ่ต้องเอาปลาคอไปให้บักเทไป
นี่เด้กันนี่เด้สองตัวตัว
ไปโลกเขาจะเอาปลากดนี่
ที่จะเสีย
บ่ต้องไปเอาปลากินยากกัน
เอาปลากดเอาปลากด
บ่มีคนเฮ็ดอีกถ้าบ่พอให้มันตาย
จะเอาไปโลกเขาจะเอาปลากดพี่
เย็บ
ไปเอาไป
ตันหายเท่
เออเทไปเออจะเอาไปโลก
ปลาตัวนี้เป็นน้องต้อขาไปพร้อม
เออ
แต่ไม่ได้จ้อย
จำบ่ได้สิจำบ่ได้สิอันปลาข้อตัวใหญ่ป่ามาขาป่าไหม
ไอ้วันนี้ผมจะจ้อยเนาะตายบุญเราจะได้กินเนาะก็จะไปซื้อปลาทูสิเนาะปลาไว้นั่นน้องมาซื้อมันซื้อปลาทู
อีปลากดสามตัวนี่
บอกเขาเอาแค่นั้นก็ได้นะเขาบ่ได้ยากดอก
กลุ่มมูแล้วเดี๋ยวปรากฏนี่ตัวยังไง
ห่วงห่วงอีโง่กลับป่าน
สลาดโง่ตีเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงวังหินกันเต้ยเดี๋ยวสิฮู้ครับ
ปลาเอาปลาสุเพียนตัวนึงเอาปลาอันนี้ตัวนึงกับอันปลา
น้ำเล็กกว่า
แล้วตอนนี้ก็ไอ้ตัวนึงได้ล่ะ
ตอนนั้นลูกเตะก็สูด
แต่พวกเจ้าได้ก้อนพวกเจ้าแบ่งกันให้หลานน้ำบักอันลูกอันเอี้ยนนั่นน่ะ
โค้งอยู่ห่วยเพิ่นบอกว่าสูบน้ำ
เอาเป็นยังไงสิ
วังหิน
อันเอี้ยน
ลงไปที่ใต้หิน
หนึ่งเออยากินลิ้นไปหนึ่งนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่เออแบ่งเอา
ไปได้อยู่
เดี๋ยวมันเตะไม่ได้กินดอก
อีกที่แม่ได้แล้วที่เจ้าที่เจ้าประเทศ
เพื่อนมึงเอามาปลานิน
บ้านบ้านงุ้มน้ำแน่เราต้องไปลงไปโขน
ปลา
ไปสองตัวเลยโลเลย
วางหินเราต้องดูถึงหิน
แม่เลือกไปป่าก็ได้กินที่เก่าป่าจะเอาไปยังไง
เออปลาไม่ต้องเอาดอก
เออ ไปกินแค่มื้ออื่น
น้ำ ก็บ่ฮอเขาก็บ่ฮอ
เออ
เอาไปเหี่ย
เห็นบ่ก็ปลีเป็นตีแบบมึงห่อข้าวเหนียวไปมึงข้าวเหนียวไปพวกป้า กินก็บักขามคนละสองสามขอก็อิ่มจ่อย
น่ะปลาดุกออกให้อาหน่อยวะนะ
ไหน จับปลาดุกให้เจ้า เจ้าจะได้เรียกหาง่าย
ปลาดุกลายอยู่นั่นนี่
แล้วแต่พวกเจ้าแล้วก็ได้หรอก
พอแล้ว
ได้เองแต่ว่า เดี๋ยวไปปลาดุกให้ออกให้หลาน
แยกปลากันทุกคน
ตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่
เอาผู้ใดปลาผมไปนี่แม่นมันใหม่
เอาออกไปกินเอาลูกสุกแล้ววะ เออ ก็เอาบ้างให้พวกสุกกินเต้ย เต้ยสุกอะไรลูกป้าว่าปลาสุกสุกก็เด้ เออเอาไปให้
กินได้ไก่ละพ่อตัวนี้
แยกปลา
เออมันแม่
เออกินน้ำเจ้าจับเอาแต่ให้ไปอีพุง เบ้มต้องบักอันบักปามแล้ว
ไปส่งแต่มือเว้นแล้ว
บ่ป้าก็จะมาสวนมันมากับว่าแต่มันไปส่งบักปาม
แบ่ง สัดส่วนให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อันนั้นก็ เอาน้ำปัก ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ